ครับสวัสดีครับผมพบกับช่องจ่าโอ๋คนโก้อีกแล้วนะครับ ในช่วงค่ำๆนะครับ เว้าจาภาษา FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC น้องคำหล้านะครับ อัปเดตเรื่องเล่านะครับ มาบอกมาจากัน เว้านัวหัวม่วนนะครับ ตามภาษาคนมักร้องมักลำมัก ความม่วนความซื่นนะครับ สำหรับมื้อนี้น้องคำหล้ากะ ยอดวิวของน้องนะครับ ซิงเกิลแรกของน้องหอบหอบฝันข้ามโขงเนี่ยก็เก้าแสนกว่าแล้วนะครับ เดินทางเข้าสู่ล้านนะครับ ในอีกบ่จักกี่อึดใจนะครับ เราก็จะได้ร่วมฉลองกัน นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับสำหรับ FC ของน้องของน้องนะครับ ที่เราได้มีส่วนร่วมในการที่จะผลักดัน นะครับ ชอบซอยกันปั่นซอยกันเบิ่ง นะครับซอยกันแชร์นะครับ ใกล้จะถึง เป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งเป้าอีกไหมนะครับ เพื่อจะ ต่อยอดนะครับ กับมื้อนี้นะครับเราก็ได้เห็น ความเคลื่อนไหวของน้องนะครับ ในคลิป ของคุณย่าสุภาพนะครับบ่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่าเป็นคลิปของ คุณย่าเองแล้วก็คลิปของป้าหน่อยนะครับมีจานร้อยนำแล้วก็ช่องพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ เห็นความเคลื่อนไหวนะครับรวมไปถึง ช่อง ใหญ่เพิ่นนำนะครับน้องก็ได้มา มารับ ของที่พระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อทางเพชรบูรณ์นะครับเพิ่นได้นำ อาหารนะครับอาหารได้นำพวกผักนะครับ มามอบให้กับทางวงนะครับ ก็ หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับก็น่าจะมีอีกมาเรื่อยๆนะครับ สายธารน้ำใจนะครับจากแฟนคลับ FC นะครับก็หลังจากที่น้องได้ ได้ทั้ง สร้อย นะครับสร้อยคอนะครับเพื่อรับขวัญใน การออกซิงเกิลแรกนะครับแล้วก็แม่ฮัก ทาง ยู เอส เอ เพิ่นก็ สนับสนุน ทั้งวงเลี้ยงอาหารนะครับแล้วก็รวมไปถึงมอบ งบประมาณในการจัดหาไมค์นะครับ ก็ถือว่า สายธารสายน้ำใจสายธารน้ำใจนะครับ ของแฟนคลับ FC ก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็มี พระคุณเจ้าเพิ่นกับมามอบนะครับ ของกินนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ฝึกหัดอยู่แล้วนะครับ ฝึกหัดก็ต้องใช้ในการทำกับของกับข้าวนะครับในการที่จะเลี้ยง ลูกๆในวงเพิ่นนะครับ ก็ดีใจนะครับ ดีใจแทนวงเพิ่นแทนน้องนะครับ ที่มีคนฮักคนเมตตานะครับ เฮาเป็นแฟนคลับ FC เห็นเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นเพิ่นมีความสุขเฮาก็ดีใจไปนำนะครับเฮาได้เบิ่งความเคลื่อนไหวก็อ่าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกระแสเรื่องเกี่ยวกับเรื่องดราม่าต่างๆก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับมีเข้ามาเรื่อยๆก็ธรรมดานะครับเฮาก็บางอย่างเฮาปล่อยผ่านได้เฮาก็ปล่อยผ่านนะครับเฮาก็ปล่อยผ่านว่าเฮาคิดดีอยู่แล้วเฮาเฮาหวังดีนะครับเฮาบ่ได้ไปคิดร้ายกับไผนะครับก็ก็ให้กำลังใจ FC นำนะครับ FC ของน้องหล้าลำละคร FC วงเพชรลำเพลินนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาคือกันนะครับ เพราะว่าก็อาจจะมีแรงกระเพื่อมมาบ้างนะครับเฮาก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเฮาก็คงจะเป็นที่น่าสนใจละเพิ่นจั่งค่อยเข้ามาเพื่อที่จะอ่าสกัดกั้นต่างๆนะครับเฮาก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ ในเมื่ออุปสรรคมันมีแล้วก็ต้องผ่านไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้แฟนคลับ FC นำนะครับรวมถึงช่อง YouTube ช่องต่างๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอให้ผ่านวิกฤตนะครับ บางที่อาจจะเมื่อยแน่ก็สู้ๆกันนะครับสำหรับวันที่สองนะครับเราถึงวันที่สองนี่กับแฟนคลับ FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดก็เชิญชวนนะครับ เชิญชวนเข้าไปพ้อกันนะครับเพิ่นเฮ็ดแคมเปญอยู่ครับ ห้าพันใบ ห้าพันใบ เพื่อจะมีวงเพิ่นก็จะได้มีงบประมาณนะครับ ในการที่จะไปต่อยอดในการทำโชว์นะครับเฮ็ดชุดเฮ็ดชุดต่างๆนะครับงบประมาณในการต่อยอดที่จะไปเฮ็ดโชว์ในการที่จะไปออกงานในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับซอยกันสนับสนุนซอยผลักดันนะครับซอยเชียร์นะครับหรือได้หลายกว่านั้นก็แฮ่งดีนะครับเป็นถือว่าเป็นการสนับสนุนวงโดยตรงนะครับ วันที่สองนี่นะครับ เป็น อี พี ใหญ่นะครับซื้อหนึ่งได้สองนะครับซื้อหนึ่งได้สองคือหยังคือซื้อบัตรใบเดียวได้เบิ่งสองหมอลำสองวงนะครับนะครับวงที่มาครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ในช่วงหลายปีนะครับที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่ผมเป็นวัยรุ่นนี่ก็เสียงอีสานนี่ก็เบอร์หนึ่งเลยเลยครับซีดีบ่พอขายซีดีบ่พอขายเฮ็ดแผ่นซีดีออกขายหรือว่าเฮ็ดเข้าไปเบิ่งในทีวีต่างๆนี่ต้นเสียงอีสานอย่างเดียวนี่นะครับ แม่นกน้อยอุไรพรเพิ่นก็ ถือเป็นระดับครูบาอาจารย์นะครับผู้ ถือเป็นวงที่แบบว่าเบอร์เบอร์ต้นๆนะครับ ประสบการณ์นี่แน่นเอียดนะครับพอเพิ่นมานี่ก็ น้องๆในวงก็สิได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่าได้เบิ่งตัวอย่างนะครับ ระดับ ครูบาอาจารย์รวมถึงวง ศิลปินในวงของเสียงอีสานที่เพิ่นจะมาแสดงนะครับ น้องๆก็จะได้เห็นนะครับ รูปแบบ การทำงานหรือว่ารูปแบบการ ปฏิบัติบนเวทีนะครับว่าจะเป็นน้องๆศิลปิน ในชุดของดาวลูกไก่ หรือว่าน้องคำหล้าเองนะครับ จะได้เห็น ศิลปินอีกวงหนึ่งนะครับ จะได้เรียนรู้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาก็จะได้ ได้ชมชื่นชมผลงาน นะครับอีกอีกวงหนึ่งที่มีคุณภาพนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปนี่ได้เบิ่งแน่นอนนะครับ ซื้อหนึ่งได้สองนะครับ ก็ ถือว่า เพิ่นมีแนวคิดนะครับ ที่ ปรับเปลี่ยน ทุก อี พี นะครับทุก อี พี หนึ่งถึงห้านี่บ่เคยซ้ำกันนะครับในงานโชว์ นะครับ แล้วก็ สำหรับโชว์ใหญ่ของในวันที่สองนี่ ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่แล้วนะครับซ้อมใหญ่ แบบก่อนจะเปิดฤดูกาลก่อนก่อนจะลงสนามจริงนะครับ ถือน้องๆในวงเพิ่นก็ขมักเขม้นในการที่จะฝึกซ้อมนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาก็ให้กำลังใจนะครับ ซอยเชียร์นะครับ คิดว่า น่าจะไปแนวทางที่ดีนะครับ เวทีก็เพิ่นก็ตั้งแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ราบรื่นนะครับทุกอย่างก็ราบรื่น นะครับเพราะว่าการ ฝึกการหัดอิหยังต่างๆเนี่ยเพิ่นก็ เพิ่นมีการบริหารจัดการที่ดีอยู่แล้วนะครับเฮาก็ ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันต่อไปนะครับปั่นยอดวิวกันต่อไปได้ฉลอง ได้ฉลอง หนึ่งแสน ซับของผู้ติดตามของ อ่าช่องหลักนะครับ ช่อง หมอลำเพชรลำเพลินรวมไปถึง หนึ่งล้าน วิวของน้องหลาลำละครหอบฝันข้ามโขง ไปร่วมฉลองกันไปเบิ่งความ สุข ที่เพิ่นจะมอบให้ในมื้อวันที่สองกันนะครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับแคมเปญ ห้าพัน ใบนี่บ่ไกลเกินเอื้อมนะครับ เอฟ ซี เฮา นะครับผมไปปูสาดรอแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะพลาดนะครับ เฮากะเตรียมเน็ต เติมเน็ตไว้แห้งๆนะครับ เดี๋ยวสัญญาณเน็ตมันจะดึงกันนะครับ ขอให้ถึงนะครับขอให้ถึงเราก็จะได้เห็นรอยยิ้มเห็นเพิ่นศิลปินในทีมงานเพิ่นมีความสุขเฮาก็ดีใจนะครับเฮาเป็นผู้สนับสนุนเนาะครับก็ฝากให้กำลังใจทุกคนนะครับบ่ว่าจะเป็นผู้บริหารตัวศิลปินน้องหล้าลำละครหรือว่าศิลปินคนอื่นๆในวงนะครับรวมไปถึงช่อง YouTube ที่สนับสนุน เอฟ ซี ของน้องทั้งหลายนะครับก็ให้กำลังใจกันนะครับอีกบ่โดนเราก็จะได้ชื่นชมผลงานแบบมีความสุขนะครับเฮามาเบิ่งหมอลำเฮาต้องมีความสุขนะครับฝากสำหรับมื้อนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ